สบายดีทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน บรรยากาศนี่ก็ประมาณ 8 โมงพี่น้องครับ อีก 30 นาที <laughs> ดึกสวยแล้ว มื้อนี้ก็ลมหนาวคือเก่าพี่น้อง แต่อดเอา หากะโผล่มาจากน้ำเด้อทุกคน <laughs> สิมาหมก ทำเมนูหมก หมกข้าวเหนียวใส่ไข่ ทำให้เบิ่ง บ่จักอยากหมกข้าวเหนียวใส่ไข่ บ่จักอยากกินป่นปลาทู ปลาทูก็ยังแช่น้ำเกลือไว้อยู่ใน นางบ่ได้ป่นโลดได้ สิหมกไข่ให้เบิ่ง ยังแช่น้ำเกลือเพื่อไว้อันสารพิษออกเบิดก่อน จักสิบ่แพ้กระเพาะ หิวข้าวหิวน้ำนี่เดิกดื่น คือจะว่าเฮาบ่ได้กินข้าวแลงได้หิวข้าวนะ จะมาลายพุ่นเนาะอีนะ เฮาก็สิมาตอกไข่ ทุบไข่ลงในนี่แหละ ในข้าวเหนียวนี่แหละ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว โอ๊ย ถ้าบักขาวแท้เนาะ จักสิเป็นจั่งใดเด้อ รอลุ้นกันค่ะ อย่าลืมติดตามรับชม ติดตามเบิ่ง ติดตามเบิ่ง ติดตามชมนี่เด้อ หัวกระเทียมสองนิ้ว ขอโทษค่ะ น้ำตาลน้อยหนึ่ง อันหมดนะก็มาปักและปิดแน่นขมุนเขาคือเก่า รสดี รสสิบล้อ เพื่อความนัว ความนัว ความนี่ละ น้ำมันหอย น้ำมันกุ้ง โอ้ย ลมสิพัดมาถุงนาง น้ำมันหอยก็ไปเบรกอันน้ำมัน น้ำยายจิก น้ำมันเทสิขวดปลาแดก ซอสพาสีเขียวพี่น้อง ซอส ว่าทำเพิ่นว่าเอาแหละ สิแซ่บจักสินัวเด้อ ถ้าลายหมูหมกปลาซิว เพิ่นว่าหมกไข่ใส่ข้าว นางบ่อยากพรรณนาเด้ แซ่บอยู่ดอก เฮาน่าสิจ่าวน้ำก่อนข้าวนะเนาะ ให้มันนั่นละเอียดก่อน ข้าวเหนียวเพื่อมันสิเข้ากัน อันทางเทิงพุ้นน่ะมีแต่เสียงดนตรีนะ คลึกคลึกคลึก ยามมื้อเช้าแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะ จักเขาเจ้าเฮ็ดหยังแซวๆ เข้ากัน นางก็ใส่หมากถั่วแปะทางเทิง นี่เฮ็ดจั่งซี้เนาะ ทำสีขาวและอันถ้วยเฮานี่เนาะ ไปล้าง ตอนแรกแต่เฮาอยู่กรุงเทพฯ ทำงานอยู่กรุงเทพฯนะ เวลาวันหยุดวันอันนั้นน่ะ เอาไข่น้ำมันสระผม <laughs> อยู่ไสวะ เออ บ่แม่น อยู่ลาว ไปทำงานอยู่ลาว อยู่ในโรงแรมบ่อนนางไปอยู่ เอาไข่สระผม จักอยู่ไสวะ ลืมเลย เอาไปสระห้องน้ำมาละขาวขาว เอาไข่แดงมัดผมเนาะ ก็งามเลยพี่น้อง ตะกี้ผมนาตาลีงามๆ เลย บ่ได้ขูดบ่ได้งอจั่งซี้ได้ งามตรง สวยมากเลย ยืดพี่น้อง ยืด ยืด ยืดแล้วยืดอีก อันเฮาไปทำงานอยู่กรุงเทพฯนะ มันมีเงินยืด ยืดให้ผมตรงหั่นแหละ ยืดมันละเสียมันนี่นะ ยืดกระดอกกระเดี้ยเสีย คนละงอละงอง ทำหางควาย โอ้ย เอื้อม <laughs> ขออนุญาตปากคำ ลงหน้าลงหลัง นี่นะพี่น้อง ก็คือสิแซ่บไปได้อวย นางก็ใส่บักถั่วปกทั้งข้างบนทั้งเทิงเพื่อได้หยำ เพื่อเป็นความแซ่บความนัวความหวานความกลมกล่อม บักถั่วก็อุ้ยช่วยอยู่ กรอบๆ หนาวหนาวเดี๋ยวนี้พี่น้องนะ หากนุ่งเสื้อตัวนี้มันหนาวนะ มันบาง เอาละ หน้าตานางก็จั่งซี้เด้อ นางก็สิหมกแบบแบนๆ จั่งซี้ เพื่อห่อขนมนะพี่น้อง แบบนี้ แบบนี้แมงวันกะตอม จั่งซี้ แบบนี้ บ่ใช่ยาง เอาตอกมัด ใส่ไฟเลย แล้วก็สิไปล้างถ้วยไว้ เอ้า หมากถั่วเป็นตาแซ่บ สิตำหมากถั่วกินกับปลาทูแล้วมันหมากถั่วแล้วก็กรอบ สุกแล้วบ่ ใบตองจนขาด โอ๊ย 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 คือปั่นป่องกันไปบัดนี้ เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง ใบตองกะลุเพราะใบตอง เนี่ย โอ้ย ฮ้อนๆ สิกินอยู่นี่ให้เบิ่งแล้วนะ กินให้ดูเบิ่งก่อน หมากถั่วเฮาเฮ็ดไส้มัน ฮ้อน แซ่บนะ เฮาปรุงเลยเนี่ย ฮ้อน แล้วก็อากาศหนาว มันฮ้อน น้ำยะมันฮ้อน อากาศหนาวลมๆ เฮ็ดแบบนี้ก็แซ่บได้พี่น้องทุกคนเนี่ย แต่มันหักฮ้อน อ๋อ ฮ้อน ครับ อ้าว ฮ้อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่ง